ถ้าไม่อยากใส่คอนแทคเลนส์แล้วเคืองตาให้ทำตาม เจ็ด ข้อนี้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่หัดใส่คอนแทคเลนส์หรือว่าใส่คอนแทคเลนส์มานานแล้วหลายปีฟิลลิ่งกล้าการันตีเลยค่ะว่าถ้าคุณดูคลิปนี้แล้วเนี่ยคุณจะหายเคืองตาทันทีเลย เพราะว่า เจ็ด ข้อที่ฟิลลิ่งนำมาสอนในวันนี้นะคะฟิลลิ่งรวบรวมมาจากที่ฟิลลิ่งเคยไปเรียนรู้มานะคะ แล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นจากสถาบัน American Academy of Ophthalmology นะคะที่สอนเกี่ยวกับสุขภาพตาโดยตรงให้กับคุณหมอในอเมริกานะคะ แล้วก็จะมีคลาสนะคะที่สำหรับบุคคลทั่วไปอยู่ ให้ได้ศึกษาเพิ่มเติมค่ะ ซึ่งหลังจากที่ฟิลลิ่งได้ไปเรียนมาแล้วเนี่ยฟิลลิ่งก็ได้ทดลองนะคะ แล้วก็นำมาปรับใช้กับตัวเองจนรู้สึกว่าค้นเจอวิธีที่มันง่ายแล้วก็ work นะคะ แล้วก็ฟิลลิ่งก็เคยได้สอนวิธีนี้นะคะทำเป็นหลายคลิปแล้วให้กับนักเรียนของฟิลลิ่งรวมไปถึงผู้ติดตามนะคะในโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่า Instagram รวมถึง แปดหมื่น คนนะคะไหนใครอยากเรียนแล้วช่วยพิมพ์อยากเรียนหน่อยเลย โอเค ต่อจากนี้เราจะใส่คอนแทคเลนส์แล้วสบายตานะคะ ไปฟัง เจ็ด ข้อนี้กันค่ะ มาเริ่มต้นกันที่ข้อ เจ็ด กันก่อนเลยนะคะ ใครที่ใส่คอนแทคเลนส์อยู่ แล้วยังมีอาการเคืองตาอยู่เป็นประจำลองเช็คจากข้อนี้ก่อนเลยนะว่าคอนแทคเลนส์ของคุณมีอย.ไทยหรือเปล่า เพราะว่าเหตุผลนี้นะคะเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่มักจะพลาดนะคะ แล้วก็เป็นเคสที่ฟิลลิ่งได้รับการ consult นะคะ รับการปรึกษา แล้วก็คุณหมอเนี่ยได้รับการปรึกษาเยอะที่สุดก็คือ ส่วนใหญ่แล้วคนที่ใส่คอนแทคเลนส์แล้วมีอาการเคืองตาหรือว่าเจ็บตาแล้วก็ตาแห้งเนี่ยมักจะเลือกใส่คอนแทคเลนส์ที่ไม่มีอย.ไทย ซึ่งฟิลลิ่งได้ทำคลิปนะคะ อธิบายเรื่องนี้ไว้อย่างละเอียดแล้ว ใครที่อยากฟังก็สามารถไปฟังคลิปแยกได้นะคะใน playlist ของฟิลลิ่งไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube ค่ะ ย้ำนะคะ ให้เลือกใส่คอนแทคเลนส์ที่มีอย.ไทยเท่านั้น เพราะว่าคอนแทคเลนส์ที่มีอย.ไทยเนี่ยสามารถการันตีความสะอาดถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยของคอนแทคเลนส์ทุกคู่ที่เราใส่เลยค่ะ ข้อ หก นะคะ ให้ใส่คอนแทคเลนส์ให้ถูกต้องกับค่าสายตา ซึ่งหลายๆคนเนี่ยโดยเฉพาะคนที่ใส่คอนแทคเลนส์แฟชั่นใช่ไหมมักจะไม่ได้รับการตรวจค่าสายตาก่อนที่จะใส่นะคะทำให้เวลาใส่เนี่ยบางครั้งก็จะรู้สึกเบลอๆรู้สึกปวดรู้สึกเจ็บ รวมไปถึงเวลาใส่คอนแทคเลนส์แล้วเนี่ยจะรู้สึกไม่สดใสใช่ไหมเหมือนตอนที่ไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์ซึ่งถ้าคุณใส่คอนแทคเลนส์แล้วเคืองตาลองไปเช็คค่าสายตาของคุณดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมใส่คอนแทคเลนส์ให้อะไร ให้ถูกกับค่าสายตาของตัวเองด้วยค่ะ ข้อ ห้า นะคะ ให้ใส่คอนแทคเลนส์ให้ถูกด้านค่ะ เป็นอะไรที่แบบตะลึงตึงโป๊ะมากบางคนนะคะทำทุกอย่างถูกหมดแล้วแต่ใส่คอนแทคเลนส์ผิดด้านนะคะทำให้บางครั้งเวลาใส่แล้วมีอาการเคืองตานะคะ ซึ่งการใส่คอนแทคเลนส์ผิดด้านเนี่ยฟิลลิ่งก็เคยบอกอาการไปแล้วนะว่าเป็นยังไงสามารถตามไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะใน YouTube ค่ะและสำหรับข้อ สี่ นะคะสำหรับมือใหม่หัดใส่คอนแทคเลนส์ในครั้งที่เพิ่งใส่คอนแทคเลนส์ใหม่ๆนะคะ ไม่ควรใส่คอนแทคเลนส์เกิน สี่ ชั่วโมงในผู้ที่เพิ่งหัดใส่คอนแทคเลนส์นะ เพราะว่าต้องปรับสายตาของคุณนิดนึงนะคะ หรือว่าผู้ที่สวมใส่คอนแทคเลนส์นานๆแล้ว ไม่ควรใส่คอนแทคเลนส์เกิน แปด ชั่วโมงนะคะฟิลลิ่งเคยทำคลิปแนะนำแล้วว่าถ้าอยากจะใส่คอนแทคเลนส์เกิน แปด ชั่วโมงเนาะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยมีกิจกรรมที่ต้องทำมากกว่า แปด ชั่วโมง จะต้องทำยังไงนะคะ ที่สามารถถนอมสายตาของคุณ แล้วก็สามารถใส่คอนแทคเลนส์ได้เกิน แปด ชั่วโมงค่ะข้อ สาม นะคะ ในบางคนที่ใส่คอนแทคเลนส์แล้วเคืองตาเป็นเพราะว่าบางคนเนี่ยแพ้น้ำยาแช่คอนแทคเลนส์นะคะ ซึ่งวิธีแก้ฟิลลิ่งก็เคยสอนไปแล้วสามารถตามไปดูคลิปได้ค่ะ กฎข้อที่สองนะคะ ข้อนี้สำคัญมากๆเลย ซึ่งถ้าคุณรู้สึกปวดตาหรือว่าใส่คอนแทคเลนส์แล้วเคืองตาแล้วรู้สึกว่าวิสัยทัศน์ไม่ดีหรือว่าเจ็บตามากๆเนี่ยให้รีบถอดคอนแทคเลนส์ออกทันทีนะคะ อย่าฝืนเด็ดขาดเลยเพราะว่าถ้าคุณฝืนเนี่ยอาจทำให้ดวงตาของคุณมีอันตรายเกินกว่าที่คุณจะแบบคาดคิดได้นะคะ เช่นเออฟูลิงไม่อยากยกตัวอย่างเลย เช่น อาจนำไปสู่การสูญเสียการมองเห็นนะคะ หรือว่าตาบอดได้เพราะว่ามีข่าวนะคะ ในอเมริกาเนี่ยบางคนใส่คอนแทคเลนส์เพียงแค่สิบชั่วโมงเท่านั้นทำให้เขาสูญเสียการมองเห็นได้ เห็นไหมว่ามันแบบว่าต้องดูแลนะคะ รักษาความสะอาดแล้วก็ความปลอดภัยในการใส่คอนแทคเลนส์นิดนึงค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ ถ้าใครใส่คอนแทคเลนส์แล้วยังเคืองตาอยู่ฟูลิงแนะนำให้ลองเปลี่ยนคอนแทคเลนส์ดูค่ะ ลองหายี่ห้อที่มันเข้ากับดวงตาของคุณได้นะ อย่างฟูลิงเนี่ยฟูลิงจะเลือกใส่คอนแทคเลนส์นะคะ วิธีแก้เนาะฟูลิงก็จะเลือกใส่รายวัน หรือว่าบางครั้งถ้าฟูลิงอยากใส่รายเดือนเนี่ยฟูลิงก็จะเลือกที่ Make in อยู่ในโซนอเมริกานะคะ หรือว่ายุโรป เพราะว่าก่อนหน้านี้ฟูลิงใส่คอนแทคเลนส์มาเป็นเวลานานใช่ไหมแล้วก็ใส่บ่อยทำให้ฟูลิงเนี่ยจะรู้สึกมีอาการระคายเคืองตา ถ้าได้ใส่คอนแทคเลนส์นะคะ ที่ผลิตอยู่ในโซนเอเชีย ไม่ได้แบบไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรดัดจริตหรือว่าแบบแอปนะ แต่เราใส่ไม่ได้จริงๆ ถ้าเราใส่เนี่ย เราใส่ได้แป๊บเดียวเราจะต้องรีบถอดนะคะ ซึ่งนั่นแหละ trick ส่วนตัวฟูลิงก็จะเปลี่ยนไปเป็นคอนแทคเลนส์ที่ผลิตในโซนอเมริกาหรือว่ายุโรปค่ะฟูลิงเคยลองใส่นะคะคอนแทคเลนส์ที่แบบแบรนด์ระดับโลกเลย แต่ว่าผลิตฐานผลิตอยู่ในเอเชียเนาะ Southeast Asia ฟูลิงใส่แล้วก็ยังรู้สึกแบบ ใส่ไม่ได้เลยอะใส่แป๊บเดียว สาม ชั่วโมงก็ต้องถอดออกแล้วนะคะ ฉะนั้นออลองนำ trick ส่วนตัวของฟูลิงไปใช้ดูนะ เพราะว่าหลังจากที่เปลี่ยนเนี่ยมันช่วยลดอาการระคายเคืองตาในการใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยของฟูลิงได้อย่างชัดเจนเลย ลองนำไปพิจารณาดูนะคะ เป็นไงกันบ้างกับ เจ็ด กฎหลักนะคะ ที่ช่วยลดอาการระคายเคืองตา ใครที่ใส่คอนแทคเลนส์แล้วเคืองตานะคะ ลองทำตามนี้ดู เพราะว่ามันจะทำให้คุณนะคะใส่คอนแทคเลนส์แล้วสบายตายิ่งขึ้นค่ะ แต่ถ้าใครลองทำตาม เจ็ด ข้อนี้แล้วยังรู้สึกใส่คอนแทคเลนส์แล้วไม่สบายตารู้สึกเคืองตาอยู่ฟูลิงแนะนำนะคะ ให้รีบไปพบคุณหมอหรือว่าจักษุแพทย์ของคุณนะคะ ใกล้บ้านด่วนๆเลย เพราะว่าคุณอาจจะเป็นโรคที่เกี่ยวกับสุขภาพตาอย่างอื่น โดยที่คุณไม่รู้ตัวนะคะ อย่าแบบว่าคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยเนาะบางอาการเนี่ยบางคนไม่รู้ตัวนะทำแบบสะสมไป สี่ห้า ปี อาจทำให้ส่งผลเสียกับสุขภาพตาของคุณได้ค่ะ และช่วงนี้นะคะจะพบเจอฟูลิงทุกวันเลยนะคะเพราะฟูลิงอยากจะแบบอัปเดตเกี่ยวกับสุขภาพตา แล้วก็หลังจากที่ทำไปเนี่ยเห็นผลหรือว่ามีน้องๆหลาย ๆ คนนะคะ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับคอนแทคเลนส์เนี่ยเยอะมากๆเลยมาถามหลังไมค์แล้วก็ฟูลิงย้ำอยู่เสมอเลยนะว่าคำถามของคุณนะมีค่ามันมีค่าจริง ๆ เพราะว่าคำถามที่เราสงสัยเล็ก ๆ น้อยๆเนี่ยมันสามารถช่วยเพื่อนๆของเราที่ใส่คอนแทคเลนส์แล้วก็มีอาการคล้ายๆเราเนี่ยได้อีกหลาย ๆ คนทั่วโลกเลยนะคะ เพราะว่าหลังจากที่ฟูลิงได้รับคำถามมาเนี่ยฟูลิงก็จะรีบไปค้นชีสนะคะ หรือว่าโน้ตของฟูลิงหรือว่าบางอันที่ฟูลิงมีข้อมูลไม่เพียงพอเนี่ยฟูลิงก็จะทำ research แล้วก็ศึกษาวิจัยเพิ่มเติมแล้วก็ฟูลิงกล้าการันตีเลยว่าข้อมูลที่ฟูลิงนำมาสอนในแต่ละคลิปเนี่ยฟูลิงเรียนรู้นะคะ แล้วก็อ่านมาจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้ ไม่ว่าจะเป็นจากสถาบันนะคะ American Academy of Ophthalmology หรือว่าถ้าเป็นบทความเนี่ยฟูลิงก็จะดูเลยว่าใครเป็นคนเขียนคุณหมอหรือว่าใครเป็นคนเขียนนะคะ หรือว่าถ้าเป็น paper ฟูลิงก็จะดู impact factor ว่าเป็นวารสารวิจัยที่น่าเชื่อถือหรือเปล่าก่อนที่จะมาสอนนะคะ โอเค ใครที่อยากจะอัปเดตนะคะ ข้อมูลข่าวสารไม่ว่าจะเป็นคำถามที่เกี่ยวกับคอนแทคเลนส์หรือว่าสุขภาพตาต่างๆนะคะ ก็อย่าลืมเช็คให้ชัวร์ก่อนเลยว่าได้กดปุ่มติดตามฟิวลิ่งแล้วใน Facebook นะคะ ซึ่งเร็วๆนี้ฟิวลิ่งจะมีสอนเกี่ยวกับสุขภาพตานะคะสำหรับผู้ใหญ่ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับ YouTube อย่าลืมเช็คให้ชัวร์ก่อนเลยว่าได้กดติดตามฟิวลิ่งแล้วนะคะ ปุ่มสีแดงนะคะ แล้วก็อย่าลืมเช็คให้ชัวร์เลยว่าได้กดกระดิ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ช่วงนี้อาจจะมีคลิปแต่งหน้าน้อยหน่อย แต่ว่าก็ยังมีอยู่นะ เพราะว่ายังเป็นคนชอบแต่งหน้าอยู่ แต่ว่าช่วงเนี้ย passion ในการทำคลิปก็จะเปลี่ยนไปนิดนึง เพราะรู้สึกว่าสิ่งที่มันทำอ่ะมันมีประโยชน์นะคะ ก็เลยมุ่งเน้นนำสิ่งที่ได้ไปเรียนมานะมาสอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับสุขภาพตาหรือว่าคอนแทคเลนส์พอเราโตขึ้นอ่ะเรารู้สึกว่าบางอย่างอ่ะมันสำคัญมากกว่าเงินเนาะ passion แล้วก็สิ่งที่เราอยากจะทำให้กับประเทศไทยบนโลกใบนี้มันคืออะไร นี่คือสิ่งที่เราเราพยายามทำอยู่นะคะ ถ้าใครดูคลิปแล้วเห็นว่าคลิปของฟิวลิ่งอ่ะมีเยอะก็ค่อยๆดูเอาละกันเนาะ เพราะว่าฟิวลิ่งอัปเดตทุกวันเกี่ยวกับสุขภาพตาจริงๆนะคะ ไม่ใช่แต่เฉพาะช่วงวัยรุ่นเนาะ ช่วงที่เป็นคุณแม่มีคุณลูกหรือว่าช่วงที่เป็นผู้ใหญ่ สี่สิบ นะคะ หรือว่ารุ่นคุณแม่คุณตาคุณยายเนี่ยฟิวลิ่งก็ทำอัปเดตไว้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ Feeling Queen Eye Master ต้องลาไปก่อนขอบคุณมากๆที่ดูนะคะ แล้วก็ Feeling ขอให้ทุกคนมีสุขภาพตาที่ดีค่ะ แล้วก็จะได้ตื่นมาพบแต่สิ่งดีๆรอบตัวคุณค่ะ บ๊ายบาย